เทศบาลตำบลงิ้วงามมีพื้นที่รับผิดชอบในการบริหารจัดการขยะทั้งหมด ห้าสิบเก้า ตารางกิโลเมตร มีหมู่บ้านทั้งหมด สิบหก หมู่บ้าน ประชากรจำนวน แปดพันเก้าร้อยสี่สิบหก คน และมีครัวเรือน สี่พันสองร้อยสิบหก ครัวเรือน ขยะทั่วไปจะถูกจัดเก็บโดยรถบรรทุกขยะของเทศบาลตำบลงิ้วงาม ขยะอินทรีย์จะนำไปทิ้งลงในถังขยะเปียกลดโลกร้อน และขยะรีไซเคิลจะนำมาคัดแยกและนำมาขายเพื่อสร้างรายได้ สำนักปลัดเทศบาลตำบลงิ้วงาม งานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินโครงการธนาคารขยะเทศบาลตำบลงิ้วงาม ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย เพื่อสนับสนุนให้พนักงานและประชาชน คัดแยกขยะรีไซเคิลในครัวเรือน และลดปริมาณขยะที่เกิดขึ้นในชุมชน อีกทั้งเป็นการสร้างรายได้ให้กับพนักงานและประชาชน มีเงินหมุนเวียนในครอบครัว จึงจัดตั้งธนาคารขยะเทศบาลตำบลงิ้วงามขึ้น กำหนดเปิดธนาคารขยะทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือน เปิดดำเนินการครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลงิ้วงาม เทศบาลตำบลงิ้วงามได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ทางเว็บไซต์ เฟสบุ้ค ของเทศบาลตำบลงิ้วงาม และประกาศเสียงตามสาย ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งสิ้น สามสิบสี่ ราย ขยะรีไซเคิลที่รับซื้อมีจำนวน ห้า ประเภทดังนี้ ประเภทพลาสติก ประเภทขวดแก้ว ประเภทกระดาษ ประเภทลังเบียร์พร้อมขวด ประเภทอลูมิเนียม เราได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารธนาคารขยะ มีผู้บริหารของเทศบาลตำบลงิ้วงาม ที่ได้ให้ความสำคัญ เรื่องของการทำโครงการธนาคารขยะ มีการกำกับและติดตามการดำเนินงาน และมีการแต่งตั้งคณะทำงานในการขับเคลื่อนโครงการธนาคารขยะรีไซเคิล รวมถึงการมีส่วนร่วมของพนักงานและประชาชนในการคัดแยกขยะ เทศบาลตำบลงิ้วงามได้ดำเนินการจัดตั้งธนาคารขยะรีไซเคิลขึ้น เพื่อเป็นการขับเคลื่อนนโยบายการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน โดยเริ่มต้นจากบุคลากรในสำนักงานเทศบาลตำบลงิ้วงาม ในการคัดแยกขยะที่ต้นทาง และรณรงค์สร้างความรับรู้ความเข้าใจ และปลูกจิตสำนึกให้กับประชาชนในพื้นที่ บุคลากรของเทศบาลตำบลงิ้วงามที่ได้เข้าร่วมโครงการจะนำเงินที่ได้จากการขายขยะรีไซเคิลในแต่ละครั้งมาฝากไว้ที่ธนาคารขยะเพื่อเป็นเงินออมในสมุดบัญชีธนาคารขยะเป็นการสร้างรายได้และส่งเสริมการออมให้กับบุคลากรส่วนรายได้จากการขายขยะที่เหลือก็จะนำมาจัดสรรสวัสดิการให้กับสมาชิกเช่นการมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรสมาชิกและมีเงินปันผลให้กับสมาชิก ปริมาณขยะลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีปริมาณขยะถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ตัน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีปริมาณขยะ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ตัน เมื่อเปรียบเทียบปริมาณขยะจะพบว่าลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หกสิบ ตัน เนื่องจากมีการคัดแยกขยะตั้งแต่ครัวเรือนเมื่อปริมาณขยะในพื้นที่ลดลง ก็จะส่งผลให้ค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะของเทศบาลลดลง มีขยะลดน้อยลง ไม่มีการเผาขยะทำให้เกิดมลพิษในอากาศ ลดอัตราการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อีกด้วย และสมาชิกยังมีรายได้จากการขายขยะเป็นรายได้เสริมที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน มีการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้เกิดจิตสำนึกและตระหนักถึงประโยชน์ของการจัดตั้งธนาคารขยะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของการขยายผลไปยังหมู่บ้าน ชุมชนในพื้นที่ตำบลงิ้วงาม ซึ่งจะทำให้ทุกหมู่บ้านได้มีธนาคารขยะทำให้ตำบลงิ้วงามมีความสะอาดเรียบร้อย หมู่บ้านมีรายได้นำมาพัฒนาพื้นที่ต่อไป
โครงการนี้ใช้หลัก สาม อาร์ ก็คือ ใช้ใช้น้อย ใช้ซ้ำและนำมาใช้ใหม่ เพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชน ในตำบลงิ้วงาม และก็ในพื้นที่ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ตลอดจนในจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกันสนับสนุน โครงการนี้เพื่อเป็นการลดโลกร้อน และก็เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดี ของพี่น้องประชาชน โดยรวมครับ